This is Thai PBS Podcast.
ช่วงรู้หรือไม่กับณัฏฐา ควรขจร
รู้หรือไม่ ทำไม concert master ถึงต้องเป็นนักไวโอลิน หากย้อนกลับไปในอดีตในสมัยที่ยังไม่มีวาทยากรควบคุมวงนั้น นักดนตรีที่ทำหน้าที่ในการให้สัญญาณ รวมไปถึงทำหน้าที่เป็นผู้นำในการซ้อม คือนักฮาร์ปซิคอร์ด เนื่องจากอยู่ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน หรือนักไวโอลินที่รับหน้าที่ในการเล่นทำนองหลัก จนในภายหลังฮาร์ปซิคอร์ดไม่ได้รับความนิยมในการเล่นในวงแล้ว จนเหลือเพียงแค่ไวโอลิน และมีวาทยากรเข้ามาแทนที่ วาทยากรรับหน้าที่ในการควบคุมวงเป็นหลัก แต่นักไวโอลินเองก็ยังคงมีส่วนช่วยในด้านการนำเทียบเสียง การคิดรูปแบบคันชักของกลุ่มเครื่องสาย รวมไปถึงเล่นโซโล่เมื่อมีท่อนโซโล่ไวโอลินในเพลงอีกด้วย
GenZ and Classical Music.
This is Thai PBS Podcast.